เล่นยังวะ หวัดดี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 ครับ ช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับผมวันนี้จะพามาดู เกียร์ ที่พังชิบหายนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ความร้อนนะครับ แล้วก็ระบบหล่อลื่นน้ำมันเกียร์หรือว่า lubricant นะครับน้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพ ไอ้ที่เราเห็นเนี่ย คือเฟืองนะครับ เฟือง มันอยู่ในชุด Planetary Gear Set นะครับ อยู่ในชุด Planetary Gear อันนี้จะเป็นสลักของเขานะครับ ระบบหล่อลื่นไม่ดีทำให้การระบายความร้อนเนี่ย การหล่อลื่นเนี่ย ไม่เป็นดังใจ แล้วก็รถคันนี้จะเป็นขับ4ด้วย มันก็เลยภาระมันก็เลยมาหนักอยู่ที่ตัวนี้ เรามาดูทั้งตัวกันมันเป็นยังไงนะครับ ทั้งตัวเนี่ยก็คือตัวนี้นั่นเอง อ่ะหยิบออกมาก่อน ทั้งตัวเนี่ยคือทั้งตัวเนี่ยตัวเนี้ยคือตัวนี้นะครับตัวคือตัวนี้ Planetary Gear Assembly นะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการใน ของเขานะครับ เป็นทั้งชุดเนี่ย จะมีเฟือง มีลูกปืนวันเวย์ มี Planetary อะไรเนี่ยอยู่นะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมที่มันหลุดเนี่ยโบเลยนะครับ เพราะ ชิ้นส่วนภายในเนี่ย มันพังมันชิบหายนะครับ ก็เลยต้องมาหาเปลี่ยนนะครับ ทั้งหม้ออีกชุดหนึ่งชุดเนี้ย โคตรแพงบอกเลยแพงสัตว์แพงสัตว์หมาเลยนะอันเนี้ย แล้วนี่จะมี อีกอย่างก็คือ อีกอย่างที่จะบอก ถ้า แฟนๆเนี่ย FC ดู คลิปผมอยู่เรื่อยเนี่ยผมจะพูดถึงความร้อนกับ น้ำมันเกียร์เนี่ยเป็นหลักนะไอ้สองสิ่งเนี่ย คุณถ้าได้มาดูคลิปเนี่ยคุณจำไว้เลยนะความชิบหายของเกียร์ออโต้นะแม่งเริ่มต้นจากอุณหภูมิน้ำมันเกียร์เว้ย พออุณหภูมิน้ำมันเกียร์เนี่ยมันไม่ได้นะการหล่อลื่น ชิ้นส่วนต่างๆพวกเฟืองพวกลูกปืนเนี่ย มันก็จะไม่ดีตามนะครับ พอมันไม่ดีตามอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นตามดไหมอันเนี้ยคือตามดอันเนี้ยเป็นลูกปืนทรงกระบอกนะ เรียงกันอยู่ในเฟืองเนี่ย เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยรอบเลยนะครับ ถ้าการหล่อลื่นไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นตามดมันก็จะสึกนั่นแหละหนึ่งเลยแม่งดังสองก็คือ แม่งคอน พอมันมีช่วงคอนเนี่ย มันจะเกิดการกระแทกคอนแบบบิดไปมามันไม่ได้ประคองศูนย์ไงมันคอนเนี่ยปึ๊ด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 คองซ้ายคองขวา คอนหนักๆเข้า ก็ทำให้ center ของมันอะกว้างขึ้นพอ center กว้างขึ้น มันก็จะเขาเรียกอะไรอะมันผนังมันจะสึกอะ พอผนัง center มันสึกอะมันก็เกิดการ เหวี่ยงแกว่งแล้วก็พังแล้วก็หลุด พอมันหลุด center แล้วพวกลูกปืนเนี่ยก็จะหลุดออกมาอย่างอันเนี้ย เห็นอันนี้ไหมเนี่ย จริงๆอ่ะจริงๆมันเต็มเบ้าสูงขึ้นมาเสมอนะแต่เนี่ยมันโดนข้างในอ่ะมันสึกมันโดนกินจนบูทเนี่ยบูทสลักเนี่ย ลึกลงไปเนี่ยกินเยอะนะเนี่ยอันเนี้ยน่าจะประมาณ1มิลอ่ะ กินเยอะนะครับ clearance ในเกียร์ออโต้เนี่ย1มิลถือว่าสุดตีนแล้วนะถือว่าเต็มกราฟแล้วนะ1มิลอ่ะ ก็จะพามาดูนี่อีกอย่างนึง พอน้ำมันเกียร์มันเสื่อมสภาพเนี่ยมันก็จะเกิดอะไรพวกนี้แหละ เนี่ยอันเนี้ยคราบวานิชผมถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วล่ะแต่มาย้ำกันอีกทีคือแม่งเป็นอะไรที่มันง่ายดายมากเว้ย ที่เราจะดูแลบำรุงรักษาเกียร์ออโต้กันเนี่ยไม่ให้มันพังง่ายเนี่ยก็เรื่องน้ำมันเกียร์ล้วนๆเลยแล้วก็อุณหภูมิ2อย่างคุมให้ได้ คุมน้ำมันเกียร์กับความร้อนให้ได้ทุกอย่างมันจะดีเองแค่นี้เลยนะครับวันนี้จะพามาดูนี่เห็นนะเห็นไอ้ดำๆนี่ปะไอ้ดำๆคราบเนี่ยแม่งล้างออกโคตรยากนะครับเกิดจาก จริงๆมันหนากว่านี้นะอันนี้ผมล้างไปแล้วนะอันนี้คือล้างแล้วนะมันยังมีอีกอันนี้ผมล้างหลายรอบมากกว่าจะออกนะครับ แล้วมันจะไปอุดตันอ่ะจะไปอุดตันตามพวกท่อต่างๆอะไรต่างๆเนี่ย นะครับอันนี้เศษเหล็กเนี่ย เศษเหล็กจากสมองเกียร์เศษเหล็กจากสมองเกียร์นะเนี่ย เห็นนะ เนี่ยก็คือโต๊ะเนี่ย ที่มันเละๆอ่ะมันเละเพราะมันก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ จะมีพวก เศษดิน มันเป็นโต๊ะรื้อนะครับส่วนประกอบเนี่ยผมก็จะแยกมาเป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเกียร์ขับหลังเนี่ย ผมก็จะมีจิ๊กแท่นประกอบของผมนะครับจะทำเป็นจิ๊กแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเมืองนอกเนี่ยเขาจะทำเป็นจิ๊กจับเกียร์แบบ อยู่กับโต๊ะอะ แต่อู่ผม มัน fix ไม่ได้ไงพื้นที่มันน้อยมันก็เลย ทำมาเป็นจิ๊กแบบเนี้ยซื้อแท่นจิ๊ก ซื้อแท่นจิ๊กประกอบเครื่องมาแล้วก็ มาทำไอ้นี่เอาจ้างเขาทำไอ้ตัวเนี้ย ตัวยึดเนี่ย ไม่มีเวลาทำเองหรอกนะครับไหนจะซื้อเหล็กพ่นสีวัดแบบ ก็จ้างเขาทำอีกต่างหากนะครับ ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ ได้เป็นจิ๊กประกอบก็จะลักษณะแบบนี้เข็นไปได้จะเข็นไปไหนก็ไปได้นะครับ จะเข็นไปหน้าอู่ก็ไปได้นะครับแต่จะเข็นไปทำไมหน้าอู่นะครับ ประกอบเกียร์อยู่ในอู่จะเข็นไปทำไม นะครับนี่ ก็ อันนี้ก็รอสมองผมก็เอาแผ่นฟิล์มเนี่ยมาแปะไว้ ครับ กันไม่ให้ฝุ่นเข้านะครับ ส่วน พวกชุดเนี่ยผมเขียนไว้เพราะว่าขี้เกียจมานั่งจำนะเขียนไปเลยแล้วก็ไม่ต้องจำเวลาจะใส่ก็มาดูเอาว่าใส่ตรงไหนใส่ตรงไหนอันนี้ใส่ผิดเกียร์ก็วิ่งได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีกระตุก หรืออาจจะมี slow บ้างแล้วแต่บางจังหวะนะครับของเขาข้างในจะเป็นสปริงอันนี้เขาเรียกว่าชุด accumulator นะครับ โอเค ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับคนที่ใช้เกียร์ออโต้ คุมอยู่2อย่าง น้ำมันเกียร์กับอุณหภูมิถ้าคุม2อย่างนี้ได้เกียร์คุณจะอยู่กันนาน จะอยู่ได้นานมากนะครับอันนี้ก็จะผ่าล้าง แล้วก็เปลี่ยนประเก็นนี่ประเก็น นะครับ โอเควันนี้ก็ให้ดูเพียงเท่านี้แหละ ดูมากเดี๋ยวว่าไปทำเองอีกเดี๋ยวไม่ให้ผมแก้อีก เดี๋ยวไปทำเองนะไปหาที่เรียนเอาเกียร์ออโต้อ่ะมันรื้อบางรุ่นอ่ะมันรื้อง่ายอย่าง CVT Toyota มันรื้อง่ายประกอบง่ายนะ แต่วันไหนที่มันจุกจิกอ่ะชิบหายนะครับเอากันไม่ลงเยอะนะผมบอกเลยนะ เอากันไม่ลงเยอะนะไอ้พวกเกียร์ไม่มีแรงอะไรเงี้ยแต่ผมรู้หมดอ่ะ เพราะผมไม่ได้ช่างแบบ ถอดประกอบเองไงคือทุกอย่างต้องมีครูนะของทุกอย่างต้องมีครูนะครับ เรียนรู้เองก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับอาจจะเป็นปีนะแล้วแต่สมองคน แต่ถ้าอยากเรียนรู้เองนะผมแนะนำนะมีตังค์สักล้านหนึ่งนะครับผมซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยมาวิจัยรู้แน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับก็อาศัยเงินหลักหมื่นไปหาสำนักเรียนเอา นะครับผมที่ผมก็รับสอน โอเคช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับก็เบอร์โทรติดต่อ 0958781365 ไม่มีอะไรมีให้ดูแค่นี้แหละ มันก็จะเลอะๆหน่อยนะทั้งโต๊ะเนี่ย รกไปหมดแต่ พอมาเป็นงาน finish เนี่ย สะอาดนะครับผมใส่ใจความสะอาดนะครับ ไอหัวเกียร์เนี่ยคือผมพยายามขัดแล้วนะถ้าอยากให้ใส่กับวันนี้ต้องไปส่งยิงทรายน้ำนะครับ ต้องไปส่งยิงทรายน้ำตอนนี้ผมยังไม่มีนะ ที่มันเป็นตู้ใหญ่ๆเอาเกียร์เข้าได้ทั้งลูกเนี่ยยังไม่มี ครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวจะทำงานต่อแล้ว ช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ 0958781365 เบอร์นี้เบอร์เดียว เดี๋ยวอีกหน่อยจะซื้ออีกเบอร์หนึ่งไว้เป็นเบอร์สำรองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับมีแค่นี้มาให้ดูจำไว้นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ควบคุมอุณหภูมิน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเกียร์ให้ได้แล้วเกียร์มันจะทนของมันเองอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปทำอะไรแค่นี้แหละนะครับ ที่ผมก็รับติดตั้ง oil ด้วยนะเป็นแบรนด์ของ Set Tab กับไฮบริดนะครับ